ช่วง Tech for Parents สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
คราวนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการส่งภาพระหว่าง Android ไปหา Android ค่ะ ซึ่งเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Android Beam นะคะ ดังนั้นต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ เอ็น เอฟ ซี ซึ่งปกติแล้วสมาร์ทโฟน Android ช่วงหลังๆนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ เอ็น เอฟ ซี อยู่แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะ ตอนนี้เรามี สอง เครื่อง เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องที่มีภาพที่เราต้องการที่จะส่งไปอีกเครื่องหนึ่งค่ะ วิธีการก็คือมาที่ภาพที่ต้องการส่งนะคะ กดให้มันมีเมนูขึ้นมา จะเห็นว่ามีเมนูที่มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์ของการแชร์นั่นเองนะคะ กดเข้าไปที่สัญลักษณ์ของการแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไอคอน Android Beam ตัวสีเขียวๆ เลือกเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะบอกว่าแตะอุปกรณ์อื่นเพื่อทำให้เสร็จสมบูรณ์ เราก็เอาไปแตะกับเครื่องที่ต้องการส่ง จะเกิดอาการสั่นขึ้นนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็จะขึ้นว่ามีบีมเข้ามาค่ะ แล้วก็กำลังดาวน์โหลดภาพจากเครื่องนี้อยู่นะคะ ส่วนเครื่องนี้ก็ทำหน้าที่ส่งไปก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ขึ้นมาเหมือนกันว่ากำลังบีมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่า Beam Complete นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะขึ้นว่า Beam สำเร็จค่ะ ตอนนี้ก็ลองไปดูนะคะว่ารูปนี้ก็ไปอยู่ที่เครื่องนั้นแล้วเรียบร้อยค่ะ วิธีง่ายๆแค่นี้คุณพ่อคุณแม่สามารถส่งภาพหากันระหว่าง Android ไปหา Android ได้แล้วค่ะ